รือมี ตัวแทนเข้าไปเนี่ยท่านก็ปฏิเสธว่าจะทำทุ่งครุให้เป็นโมเดล แต่เรียนถามนิดนึงว่าหากการทำโมเดลมันต้องสร้างให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ส่วนโมเดลของท่านก็คือมาถึงก็รื้อจับปรับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พอเสร็จพอเสร็จปุ๊บ มาถึงวันที่ห้าธันวา ท่านก็ประชุมกันคนในเขตค่ะ ท่านก็ใช้วันที่สองเลยโดยที่ไม่มีการประชาสัมพันธ์อะไร
ค่ะ ค่ะ คุณเจรนิตคะ คุณเจรนิตค่ะ ทีมงานเรากำลังพยายามต่อสายคุยกับผู้อำนวยการเขตทุ่งครุนะคะคุณซีรอซันคานอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้สุดจะติดต่อไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่ก่อน
เนี่ย แต่ข้อเรียกร้องของคุณจิรนิตล่าสุดเนี่ยฮะต้องการอะไรฮะขายของเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
คือเราต้องการ
ต้องการอะไรบ้างฮะ
เป็นเอกฉันท์ค่ะก็คือต้องการให้ท่านย้ายไป ไปอยู่ที่ใดก็ได้ถ้าท่านจะไปสร้างโมเดลอะค่ะ
อืม ฮะ
ท่านต้องไปดูว่าจุดใดที่ควรจะสร้างโมเดลท่านต้องไปสร้างตรงนั้น
ครับ
ถ้าอย่าเอาตลาดหรือเอาเขตที่มีคนยากคนจนเยอะๆค่ะ
อืม
มาสร้างโมเดลไม่ได้ เอ่อความคิดของท่านถ้าจะสร้างโมเดลเนี่ย ท่านต้องอนุรักษ์ในสิ่งที่เรามีที่ดีงามอยู่อย่าง
อืม
การเกษตรแฟร์เนี่ยค่ะ
ครับ
เรามี ของชาวสวนชาวไร่แล้วก็เป็นของขึ้นชื่อของ ชาวทุ่งครุเนี่ยส้มมังมดส้มโอ
อืม
มะม่วง
ครับ
มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
มีตลาดน้ำ
ครับ
ท่านควรจะอนุรักษ์ตรงนี้
อืม
เพื่อมันเป็นของดีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างวันที่ห้าธันวามหาราชเนี่ย
คือ คือคุณเจรนิตคะค่ะ
ทุกรัฐบาลน่ะท่านก็ต้องจัดวันที่ห้าแต่ถ้าท่านจะมาสร้างโมเดลแบบนี้พวกเราชาวทุ่งครุรับท่านไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ คุณเจรนิตคะ คือสรุปว่ายืนยันว่าจะขายในพื้นที่นั้นด้วย แล้วก็ข้อเรียกร้องหนึ่งคือต้องการให้มีการย้ายผอเขตด้วย
ค่ะคือคือ
คุณ ซีรอซันคานออกไปจากพื้นที่ด้วย
คืออย่างนี้ค่ะ จะจะนำ จะนำเรียนให้ทราบว่า เราแยกมาจากราชบูรณะเนี่ยนะคะ เรามีผอผอเขตมาแล้วเนี่ยหลายท่าน นะคะทุกๆท่าน ก็ อยู่กับพวกเราได้ดีมาตลอด
ค่ะ
อยู่กันมาตั้ง กี่ท่านนะห้าหกท่าน ก็ไม่มีปัญหานะคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ ทีนี้ถ้ามองในมุมเมื่อกี้คุณ คุณเจรนิตเองบอกว่าจริงๆแล้วก็ยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะ เรื่องของระเบียบ ระเบียบกฎหมายก็ต้องจริงๆต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าคุยกันได้ไหมคะ
ค่ะ
คุยกันได้ว่าอาจจะ มีพื้นที่ที่ ต้องรับ
ขายได้
เอ่อ ขายได้แล้วก็มีคนไปซื้อด้วย
อืม
น่า น่าจะคุยกันได้อย่างนี้ไหมคะ หรือว่า
คืออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ท่านพูดอย่างทำอย่างตลอดเมื่อวันที่แปดนะคะคือเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวนำเรียนย้อนกลับไปนิดนึงวันที่สิบเจ็ดท่านประธานสภาลงมารับเรื่อง
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าแม่ค้าก็บอกเอาแล้วจะให้เวลายังไงจะทำยังไงท่านก็บอกว่าเจ็ดวันดิฉันบอกว่า
ค่ะ
สิบห้าวันแล้วกัน นะคะ
ค่ะ
แล้วแม่ค้าก็เรียนถามท่านประธานสภาไปท่านสุทธิชัยวีรคุณสุนทรถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ท่านก็บอกช่วงนี้ขอให้ผมไปปรึกษาท่านปลัดกับผู้ว่าก่อน แล้ว ก็ผ่อนผันแม่ค้าไปก่อนแล้วกัน นะคะพอตกเย็นของวันที่สิบเจ็ดนะคะ เทศกิจก็ไปตามหิ้วร่มของแม่ค้ามาอีก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะให้แม่ค้าไปเสียค่าปรับอีกสองร้อยบาท
ค่ะทีนี้ทีนี้ค่ะ
นะคะ ท่านก็บอก ดิฉันก็ตามไปพบท่านอีก ในวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ท่านก็โทรหาท่านประธานท่านผอซีรอ ท่านก็ตอบมาว่าผมไม่ทราบ
อืม
คือท่านจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ค่ะ
พอลูกน้องทำท่านบอกท่านไม่ทราบเลยนะคะ
แล้วแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงคะถ้าเกิดว่ายังไม่ไม่ยังไงทางทางผอเขตเนี่ย เอ่อก็ต้องเดินหน้าตามระเบียบนะคะทางชาวบ้านเขาก็พ่อค้า
ครับ จะ
คือคือ
แม่ค้าก็ต้องขายของนี้จะต้องมันต้องมีจุดที่คุยกันได้สิคะ
ใช่ แต่ผอเขาเสนออีกตั้งเจ็ดจุดใช่ไหมฮะ
ยังไงนะคะ
เจ็ดจุด ผอเขาบอกว่าจะเสนออีกเจ็ดจุดผ่อนผันจำนวนเจ็ดจุดให้สำหรับที่จะไปขาย
ค่ะ
คือค่ะคืออย่างนี้จะนำเรียนท่านพิธีกรว่าเจ็ดจุดเนี่ยเราต้องมามองสภาพความเป็นจริงว่า
ครับใช่ไหมฮะ
ท่านสำรวจแล้วหรือยังว่าแต่ละจุดน่ะนะคะ ไปขายของแล้วมีผู้ซื้อมาหรือไม่
ครับ
ถ้าไม่มีจุดตรงนั้นแม่ค้าไปบางท่านต้องกู้เงินร้อยละยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ขายไม่ได้ของก็ต้องเหลือเททิ้ง
ค่ะ
ทิ้งไปเงิน กู้ก็ต้องจ่าย
ค่ะ
คนซื้อที่จะไปซื้อทานก็ไปไม่ได้มันไกล
อืม เห็นใจแม่ค้าพ่อค้านะคะเข้าใจนะคะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่า
คือเราต้องมามองอย่างเงี้ย
ค่ะ
ท่านพิธีกรสองท่านท่านก็ต้องทราบว่า
ค่ะ
ทุกเขตที่เจริญเจริญกว่าทุ่งครุ ท่านผอเขตท่านก็มีความเมตตาปราณีซึ่ง ให้ผู้ค้าได้ค้าก็จำนวนแต่ละจุดนี้หลายร้อยท่าน ผู้ซื้อ ก็สมัครใจที่จะซื้อทานหากถ้ามีผู้ซื้อแม่ค้าก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว
อืมครับ
ทำไมท่านไม่มองตรงนั้นถามว่า
ค่ะ
และท่านอยู่บางกะปิท่านก็เกิดปัญหามาที่นี่
ค่ะ
ครับ
แล้วท่านมาที่นี่ท่านยังทำเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นอีก
คุณเจนิดค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะด้วยเวลาอาจจะไม่มีน้อยนะคะแต่ว่า
ครับ ความจริงความจริงเราคุยกับท่านผอมาแล้วนะฮะ
ค่ะนัดไว้แล้วด้วยนะคะที่
ครับท่าน
ค่ะ
จะให้ผอซีรอซันคาร
จะมาพบกับแม่ค้านี่แหละตัวแทนกลุ่มผู้ค้าเลย
มาคุยกับเรานะคะลุงจันทร์ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้
ครับแล้วก็ ฮะ
ท่านจะมายังไงอ่ะท่านก็รูปหน้าป่าจมูกขอนำเรียนอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ทีนี้ทีนี้แต่ว่า
ท่านต้องเอาตัวแทนทั้งหมดมาแล้วก็มานั่งคุยกันแล้วต้องมีผู้ใหญ่ของกทมมาว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านผอเขตนะ
ฮะ
อ่าคุณจิรนิตเองพร้อม
ท่านจะทำจริง
บอกกับชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพร้อมจะคุยอีกครั้งใช่ไหมคะจะเจรจากันว่า
อืม
จะลงเอ่อจะหาทางออกเรื่องนี้ยังไงใช่ไหมคะก็พร้อมจะคุย
คือ คือจะขอนำเรียนอย่างนี้นะคะว่า ให้ท่านย้ายไปเถอะค่ะไปอยู่จุดใดก็ได้ถ้าจะสร้างโมเดลที่ไหนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ที่นี่คงรับท่านไม่ได้เพราะว่า อย่างท่านมาถึงเนี่ยวันสำคัญของเราที่เราตั้งแต่เกิดมาเนี่ย วันพ่อของเราเนี่ย แล้ววันที่ห้าเนี่ย แม่ค้าก็มากันแล้วประชาชนก็มาจะมา ตักบาตรอาหารแห้ง แล้วตกเย็นเนี่ยเราก็มาจุดเทียนชัยกันนะคะ
อืม
ท่านก็ไม่ได้ทำวันที่ห้านะคะท่านก็หายไปเลย
แต่ ครับแต่แต่คุณ
ค่ะ
ถ้าโมเดลทุ่งครุเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วท่านจะปรับตรงนี้ได้ยังไง
จนิต ครับ ครับคุณจิรนิตพร้อมจะพบผอไหมฮะถ้าเราเชิญมาได้
พบที่ไหนอะคะ
เนี่ยทางสายนี่แหละฮะเดี๋ยวเราจะเชิญท่านผอมา
อ๋อไม่มีปัญหาค่ะดิฉันไม่เคยมีปัญหากับท่าน
พบนะ ถ้าถ้าพรุ่งนี้ได้ผมจะขอเชิญคุณจิรนิตพบจะได้คุยกันทั้งสองฝ่าย คุยกันทีละครั้งอาจจะไม่เข้าใจ
เมื่อไหร่ฮะ เมื่อไหร่นะคะ
เดี๋ยวเราจะพยายามติดต่อนะครับถ้าพรุ่งนี้ถ้าได้ผอเราจะ ติดต่อคุณจิรนิตไปนะฮะ
พรุ่งนี้ในสายเหรอคะ
ครับผม
ค่ะค่ะอาจจะเมื่อกี้
อ๋อ
นิด
ทางทีมงานแจ้งมาว่า
พรุ่งนี้นะฮะ
ผอ.เนี่ยบอกว่าจะชี้แจงพรุ่งนี้นะคะอาจจะเตรียมข้อมูลมาหาทางออกด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะต้องพูดคุยอีกสักครั้งนะคะสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยว
ครับ เจอกันอาจจะไม่มีเรื่องอะไรเลยก็ได้
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ค่ะจะจะ
นะคะ
ครับ
นำเรียนท่านพิธีกรนะคะว่าขอบคุณที่ดูแลตามเรื่องตรงนี้ให้กับประชาชนได้ทำการค้าด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะคะทางเรายืนยันกันแม่ค้าทุกคนเป็นผู้ประกอบอาชีพอย่างสุจริตจริงๆเนี่ยนะคะ ไม่เคยเห็นข้าราชการเป็นศัตรูก็เรียนไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่า
ค่ะ
ศัตรูที่สำคัญก็คือความยากจน
อืม
คืออย่างผอเขตท่านหยุดท่านมีเงินเดือนทานอยู่แต่ถ้าแม่ค้าหยุดวันนี้พรุ่งนี้เขาเดือดร้อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือตรงนี้ต่างหาก
อืม
พอ
เอาละค่ะงั้น
ครับ
ท่านบอกว่าเทศกิจจะรอก่อน
อย่างนี้ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดติดต่อนะคะพยายามคุยให้จริงๆอยากเราอยากให้หาทางออกนะคะเพราะว่า
จะพยายาม ให้ให้พบกันให้ได้อ่าฮะครับ
คืออย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องต้องฟังเหตุผลทั้งสองฝ่ายนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
ดิฉัน
บ้านเมืองมีกฎระเบียบต้องต้องฟังด้วยนะคะทั้งสองด้านเลยสอง
อืม
ใช่
มุมเลย
ครับ
ต้องขอบคุณคุณจีรนิตนะคะขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาชี้แจงคุยกันใหม่
แต่คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันต่อจิรนิต
นะคะ นะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนำเรียนนิดนึงว่า
ครับ
ค่ะค่ะนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ให้ท่านพูดแล้วทำจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ถ้าท่านพูดแล้วทำไม่ได้อย่าอยู่เถอะค่ะ
พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้บอกกับผอ.
ไปอยู่ตรงใดก็ได้
ผอ.เขตทุ่งครุเลยนะคะมาคุยจะได้
ถ้า
ครับ
จะได้คุยกันชัดเจนเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะ
ถ้าคุยในสายไม่ดีนะอยากเจอท่านมากกว่า
อ่ะ
ก็มาเลย
ค่ะอ่ะเดี๋ยวคุยกันว่าเดี๋ยวถ้ามาออกรายการมานั่ง
เจอท่านเจอท่านแล้วมาคุยกัน
ครับ
คุยกันในรายการเป็นไปได้ไหม
มาคุยกันตรงประเด็นดีกว่า
<laughs>
ยังไงนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ขอให้ท่านเอาตัวแทนเอาผู้ใหญ่ท่านมาด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วเราจะมีผู้ประกอบ
ครับ
ค่ะ
การตามไปด้วย
โอเค
ค่ะ
ต้อง
ครับ
อ่าค่ะ
คุยกันอย่างนั้นนะคะ
ก็โอเคครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณจิรนิตค่ะ
หลบกันไปหลบกันมาแล้วมันไม่จบอะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับโอเค
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สองฝ่ายต้องคุยกัน
นะมองคนละมุมชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าก็เข้าใจถ้าคนทำมาหากินนะคะ
นะ ใช่ อืม
ลำบากมากๆอันนี้เห็นใจมากๆนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพื้นที่เองตรงจุดไหนที่มันเป็นจุดที่เขาเอ่อต้องเป็นจุดห้ามขายนะคะอย่างทางเท้าป้ายรถเมล์สะพานลอยทางม้าลายก็
ครับ อืม ฮะ ฮะ
คงจะต้องปฏิบัติตาม
อืม
ให้เป็นในทิศทางเดียวกัน
ก็ความเดือดร้อนของคนอื่นก็มี
ค่ะ
เยอะเหมือนกันนะครับยังไม่จบนะฮะความเดือดร้อนของคนอื่นก็ยังจะมาอีกตอนต่อไป
ใช่ค่ะ ช่วง ช่วงนี้พักกันก่อนสักหน่อยนะคะก่อนมาช่วงสุดท้ายใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะกลับมาช่วงหน้าฟ้องด้วยภาพค่ะ
ครับ